เดี๋ยวนี้เรามาติดตั้ง wall box กันครับ เรามารับน้องแมวกันนะ ดูว่าน้องแมวหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หลับตากันนะ สวัสดีครับติ่ง TiY ครับ เช้าวันเสาร์นี้นะครับ ทีมงานที่จะมาติดตั้ง Home Charger ของ ORA ก็ติดต่อเข้ามานะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสำรวจ แล้วเดี๋ยวมาติดตั้งวันจันทร์ต้องขุดต้องตั้งเสาโน่นนี่นั่น ผมบอกไม่เอา เดี๋ยวติดข้างหลัง Tesla เลยนะฮะ ก็คือ Home Charger ORA ตัวนี้ ผมขอเซ็นเซอร์ อี เอ็ม ไอ แล้วก็ SIM Detail ไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องทำ pairing กับแอปพลิเคชัน
哦，你有壁挂的吗？需要我做什么吗？好像申请的时候让我选。
นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วที่ใช้ต่อกับสายทั้งหมดนะฮะ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับ ตัวหัวก็จะเป็น จี บี นะครับ มีจุกมาให้ ตรงนี้ต้องใช้การแตะนะฮะ หรือใช้แอปสแกน คิว อาร์ Code เอาแล้วแต่ หลังจากที่ประเมินแล้วก็ติดตั้งได้นะครับ ข้างหลัง Home Charge Tesla เลย วันนี้ผมก็รับบทเป็นนายช่างมาช่วยคุมนะครับ ผู้บังคับบัญชาสั่งมานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาติดตั้งอะไรกันยังไงนะฮะ แล้วก็setup ที่จีนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมช่างก็ขนอุปกรณ์กันมาครบนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูตู้เดิมว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้เขาเอา breaker switch ออกแล้วนะครับ ตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อ Tesla นะครับ ก็อันนี้เป็น Home Charger ที่อยู่กันมา ห้า ปีแล้วนะฮะ สเปคคร่าวๆก็คือเป็นหัวชาร์จ สามสิบสอง แอมป์นะครับ รองรับตั้งแต่ สองร้อยสามสิบ จนถึง สี่ร้อยสิบแปด โวลต์นะฮะ ก็คือ เจ็ด กิโลวัตต์ไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะฮะ โดยประมาณนะครับ รุ่นใหม่นี้จะต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะ อันนี้ของผมมันเป็นรุ่นแรกสุดเลย ก็จะต่ออะไรไม่ได้เลยนะครับ อืม สายแอบแบบยุ่งเหยิงนิดหนึ่งนะ แต่นี้ไว้เสียบเข้ากับตัวสว่านอะไรพวกนี้ฮะ ก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมิเตอร์ไฟนะครับ ตัวมิเตอร์ไฟเนี่ยของผมก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ เฮ้ย มีแมวด้วย Good Cat นะ Good Cat Good Cat โอเค มันจะอยู่ตรง เฮ้ย ไปให้แมวไปก่อนนะ นี่ครับ มิเตอร์นะครับ คือปกติมันก็ควรจะปิดแล้วล็อกอะ่ะ เผื่อมีคนมาจ้ำสายออกไปโดยตรงเลยเนี่ย เขาก็ใช้ไฟเราได้ฟรีเนี่ย บ้านอื่นเขาล็อกกันหมดนะครับ ของผมเนี่ยก็ไม่ได้ล็อกนะ แต่เดี๋ยวผมบอกแฟนแล้วว่ามันก็ควรจะล็อก ค่ำๆเนี่ยมีคนมาจ้ำสายจ้ำไฟไปเนี่ยยูไม่รู้หรอกนะฮะ นางก็บอกไม่มีใครมาทำหรอก คิดไปเองอะไรเงี้ยนะ ตัวมิเตอร์นี้เราเติมตังออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็คือซื้อตังออนไลน์เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะครับ เป็น prepaid หมด อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ ซึ่งเราขอเพิ่มตอนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ มีสิทธิ์ขอได้นะครับ สายเนี่ยเขาก็จริงๆมาจากตรงมิเตอร์ข้างในที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ ก็ เจาะพื้นนะ ลากสายข้ามมาแนวนี้ นะครับ มันไปด้านหลังปุ๊บอ้อมไป อ้อมไปจนถึงตัว pillar นั้นนะ ตอนนี้ก็คือเอาสายมานะครับ ดันจุกกันน้ำเข้าไป แล้วเดี๋ยวก็จะมาต่อสายด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งที่ออกไปยัง ตัวสาย main หลักอะนะครับ เพราะว่าชุดสายที่มากับหัวหัวชาร์จเนี่ยไอตัวหัวมันเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Home Charger แล้วมาพร้อมกับ Wall Box แล้วนะฮะ ซึ่ง Wall Box เนี่ยถ้าจะเห็นขอบเนี้ยสีขาวเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ มันก็จะเวลาเราปิดเข้าไปแล้วมันก็จะกันน้ำได้นะ ไอ พี rating จะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับ ผมเช็คแล้วคร่าวๆก็คือแบบละอองฝนฝนตกอะไรเนี่ยโอเคนะครับ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เราก็เอาสายมาต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงยึด breaker switch นะครับ คิดไปคิดมาตอนนี้เลยคิดว่าจะวางสองตัวละ คือตัวหลักยังเป็นของ Tesla อยู่นะฮะ มาจากสายเมน นะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าไป จะเป็น breaker switch ของ ORA เองนะครับ ก็สรุปว่าใช้เป็นสองตัวแล้วกันนะฮะ จะได้แยกกันชัดเจน อันนี้เขาก็ปิดละ พอปิดฝาไปเนี่ยมันก็จะกันน้ำแล้วนะครับ ตัวจุกสายด้านล่างก็ดันซีลเข้าไปแล้วนะครับ มันก็กันน้ำได้ละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเนี้ย พอยึดเสร็จหมดแล้ว ไปเจาะด้านหลังเสาของ Tesla แล้วก็ไปยึดเข้ากับตำแหน่งใกล้ๆกันนะ ความสูงใกล้กัน มันจะได้มีด้านด้านหน้าด้านหลัง ก็จะเป็นเสาเดียว pillar เดียว แต่ว่ามี Home Charger สองตัวนะครับ ทีนี้เราก็เอามาวาง mark ตำแหน่งนะครับ ช่องหลักที่เป็นสายไฟเนี่ยเขาเจาะไว้ก่อนแล้วนะครับ จะอยู่ด้านล่างนี้อ่าอยู่ตรงล่างล่างหน่อย แล้วก็ตัว charger จะอยู่ข้างบน แล้วก็จัดระดับความสูงให้มันตรงกันกับ Home Charger ของ Tesla แล้วกันนะ มันจะได้ดูสวยๆหน่อยฮะ ทั้งฝั่งอีกด้านหนึ่งนะทั้งสองด้าน แล้วเราก็มายึดฐานมันนะครับ โดยยึดที่มุมทะแยงก่อนนะ ยึดตามมุมทะแยงปุ๊บ พอมันไม่ขยับแล้วเนี่ย เราก็ยึดมุมที่เหลือนะครับ จะใช้สว่านแล้วก็สว่านตอกเข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวฐานนะฮะ ฐานที่ยึด Home Charge ด้านบนนะครับ แล้วก็ช่องสายไฟอยู่ด้านล่างนะ เป็นรูที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วฝั่งที่จะต้องเอาสายเข้าไปต่อเข้ากับสายเมนที่ออกมาจากสวิตช์ของ Tesla นะครับ เขาก็จะคล้องตัวท่ออลูมิเนียมที่มันดัดได้นะ กันไอตัวสายเนี่ย กันตัวฉนวนนะฮะว่ามันจะไปขูดกับรูที่เราเจาะหรือเปล่านะฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ป้องกันสายนั่นเองนะฮะ ก็ดัดให้มันเข้าที่นะครับ แล้วก็ทำการยึดแผงที่จะติดตัว breaker switch นะครับ กับตัวกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องจัดสายให้ดีอย่าให้แบบตัวแผ่นเนี่ยมันไปทับสายมั่ง หรือไปกดไปอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ผมสังเกตแล้วช่างเขาประสบการณ์ค่อนข้างดีนะ คือช่างคนเนี้ยเขางานเนี่ยการเก็บงานอะไรพวกนี้ก็ถือว่าละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่างานเขาละเอียดแค่ไหนตอนช่วงท้ายนะฮะ แล้วเราก็ยึด breaker switch ที่มาจากสายเมนที่จะเข้า Home Charger ของ Tesla นะครับ แล้วก็จะแยกสายออกมาไปเข้ากับ Main Breaker Switch ของ ORA Home Charger เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็จัดสายหมดแล้วนะครับสำหรับ Main Breaker Switch ด้านซ้าย ซึ่งจะเป็นของ Tesla แล้วก็เป็นของ ORA ด้วย แล้วด้านขวาเนี่ยจะเป็นเฉพาะของ ORA นะครับ ฉะนั้นถ้าปิดฝั่งขวาเนี่ย ORA ดับ Tesla ยังติด ถ้าปิดฝั่งซ้ายเนี่ย Tesla ดับ ORA ก็ดับนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการต่อสายดินนะครับ อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้ว จะเห็นได้ว่าเขาต่อสายดินลากมาติดกับตัวฝากล่องด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่เราต้องจับต้องสัมผัส ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเพื่อความชัวร์เขาจะติดสายดินของฝั่งที่ผ่านมายัง breaker switch ของ ORA นะฮะ เพราะว่าของ Tesla เนี่ยที่เขาสังเกตดูเนี่ยมันไม่มีมันไม่เห็นนะครับ ตอนที่ติดเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยนะ มันมีแค่ สองขั้วนะครับ เขาก็เลยทำยึดตัวแผงเข้ากับเฟรมเข้ากับตัวเสาเลยทั้งเสานะครับ แล้วก็รันสายดินมาเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันปลอดภัยแหละนะครับ ก็เผื่อมี ground fault อะไรเงี้ยนะเนี่ยครับ ทั้งแท่นเนี่ยมันก็จะลูปเป็นสายดินไปทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เปิดตัว main meter นะครับ ตรงสวิตช์ที่มิเตอร์ที่เราเพิ่งไปดูมาเนี่ย ไฟก็เข้าละทั้ง Tesla ทั้ง ORA แล้วก็เช็คพวกค่าโวลต์นะฮะเช็ค ground เช็คทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างก็โอเคแล้ว พอโอเคเนี่ยเขาก็จะติดสติกเกอร์ คิว ซี นะครับ อย่างที่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยเขาจะปิดไว้หมดเลย ก็คือเราไม่ควรไปแตะละนะ เพราะมันแบบตั้งค่า setup ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีการรับประกัน สาม ปีนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ตัว Home Charger เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็จะเก็บสายเก็บอะไรเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าช่างคนนี้เขาเก็บงานโอเคนะเนี่ยดูโดยรวมแล้วก็ทำค่อนข้างไวนะครับ อาจจะสื่อสารตะกุกตะกักกันบ้างนะ เพราะผมก็ไม่ได้เซียนภาษาจีนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่างานออกมาดีเลยนะครับ อ่าสรุปการ setup นะครับ ตัวนี้สายดินนะต่อกับฝาของกล่องนะฮะ แล้วก็ run มาติดกับสายดินทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดเขายึดไว้กับตัวเฟรมละ ตัวนี้เป็น breaker switch ของ ORA นะครับ ด้านขวาสวิตช์สีน้ำเงิน เยี่ยมไปเลย พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปลองชาร์จกัน คราวนี้เราจะใช้อะแดปเตอร์คนละตัวนะครับ จะเป็น จี บี ไปยัง Type ทู นะครับ เพราะว่า Model S ผมเนี่ยมันยังเป็น Type ทู เนาะ ก็จะต้องเป็น จี บี เอ ซี ไปเป็น Type ทู นั่นเองเนี่ย ก็เสียบกับหัวนะครับ เสียบกับหัวเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเสียบแล้วชาร์จได้ไหมนะ เสียบแล้วก็ต้องรอให้มันมีเสียงล็อกนะอ่าล็อกละ พอล็อกแล้วเนี่ยก็ต้องเอาบัตรนะ ผมลืมบัตรไว้ในรถนะ แป๊บหนึ่ง เอาบัตรมาแตะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดผมไม่ใช้บัตรแตะนะครับ ผมก็ต้องเอา WeChat มาโหลด mini app เขานะ แล้วก็ set up ได้เนี่ยบัตรเขาให้มาสองใบนะครับ บัตรเนี่ยมาแตะไว้ตรงจุดที่เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี ปุ๊บ นี่ครับกระพริบแล้วชาร์จแล้วนะฮะ ชาร์จแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้กี่แอมป์นะ เก็บบัตรก่อน โอเค มาดูว่าได้กี่แอมป์ ดูแล้วเนี่ย ก็ชาร์จได้ตามสเปคนะครับ นี่เขาขอถ่ายรูปไว้นะ เพราะเขาต้องส่งงานนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่นะครับ สามสิบสอง แอมป์ เจ็ด กิโลวัตต์นะ อันนี้ก็ได้เต็มตามอัตราเขานะครับ ตามสเปค สรุปคือชาร์จ Tesla ได้ไม่ไหม้นะครับ ORA ชาร์จ Tesla นะฮะ หรือว่าสถานีแมวชาร์จชีต้านะครับ เยี่ยมไปเลย ระหว่างที่ชาร์จนะครับ ไฟก็จะกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงกลางกระพริบเนี่ย แล้วก็ตามขอบเนี่ย มันจะเป็นไฟสีฟ้านะครับ ติดตลอดเวลาชาร์จนะ ถ้าเกิดไม่ได้ชาร์จไฟด้านข้างตรงขอบมันจะไม่ติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จงานของ Home Charger กันแล้ว ตอนนี้เราไปรับน้องแมวกันครับ มาดูซิว่าแต่งสวยขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง จะสวยหรือจะหล่อนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย โอเคนะฮะ วันนี้เรามารับน้องแมวกันนะ ดูว่าน้องแมวหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
五八二零。嗯，姓李。
หมดตูดไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าหลับตากันนะ ว้าว
And so the strip is perfectly matching with the G T.
ว้าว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  yes
Oh, see? This looks nice.
ฮะ สีเนี่ยก็จะเป็นโทนเดียวกันนะ โทนเดียวกันกับตัว จี ที ไล่มาด้านหลังนะ เป็นแถบนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเดิมไม่ได้แตะ ด้านข้างก็เนี่ยช่วยเขาโฆษณาเต็มที่นะเนี่ย แล้วก็แปะหูสีแดงด้วยนะครับ แปะหูสีแดงด้วย ตัวนี้ติดฟิล์มแล้วนะฮะ ติดฟิล์มกระจกด้านหลังจะทึบกว่าหน่อยนึงนะฮะ เพราะผมคิดว่าถ้าไม่มีใบปัดฝนด้านหลังทึบๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมานั้นกัน ไง ชอบไหมครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ แฟนบอกชอบ เดี๋ยวให้ลูกสาวขับ ลูกสาวมันจะขับไหม ครับ ยังไงถ้าชอบนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์ไปให้ทาสแมวทั้งหลายด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวรอคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าแมว จี ที แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเรื่อยๆนะครับ ในช่อง TiY by ติ่งนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ ติดตามกันด้วยแล้วก็สับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ การอย่าตกนะครับ รักษาสุขภาพและพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ